ผัด
ผัดตับผัดหมู
ผัดดอกหอมนะครับใส่ตับใส่หมูครับตับลวกไว้ก่อนแล้ว อ่ะเริ่มต้นทำเลยครับติดไฟครับ ใส่น้ำมันใส่น้ำมันครับ ใส่กระเทียมครับกระเทียม เจียวให้หอมก่อนเลยนะครับ ใส่หมูไปเลยครับนะกระเทียมเจียวหอมดีแล้ว ใส่ตับใส่ตับไปเลยครับ ปรุงด้วย มันหอยครับ ซีอิ๊วขาวครับ น้ำตาลน้ำตาลทรายแดง ใส่ครับผักต้นหอมครับต้นหอมดอกหอมต้นดอกหอม น้ำไปหน่อยนะครับใส่น้ำไปหน่อย ปรุงรสชาติให้ถูกใจเลยนะครับเมื่อกี้ยังไม่เค็มนะใส่ซีอิ๊วขาวเพิ่มนะครับ เอาขั้นตอนสุดท้ายครับพริกไทยครับ สุกกำลังดีแล้วนะครับเนี่ยอย่าให้สุกมากนะครับเดี๋ยวมันจะเละ แต่ควรทำเยี่ยงครับอย่าทำอย่างครับความแตกต่างไม่เกิดครับรสชาติรสชาติมันนะครับ ชอบเค็มชอบหวาน ชิมเอาครับแล้วปรุงเอาเลยนะครับ แล้วก็แกงส้มใต้ปลาอินทรีนะครับอินทรีสด แค่กินหนึ่งชามนะครับเนี่ย ชามเดียว หนึ่งชาม โอเคครับ กับข้าววันนี้ครับไข่ต้มพริกปลาร้าผักต้ม แกงส้มแกงส้มใต้นะครับแกงเหลือง ปลาอินทรีสดนะครับ ผัดตับ ใส่ต้นหอมนะครับต้นดอกหอม ผลไม้คือมะละกอ ทานข้าวครับเช้านี้เพื่อนๆ สุดยอดอุ้มตีนหมูครับเอกชัยสามสิบสามนะร้านนี้ มาดูกันนะครับอร่อยครับ ขาหมู นี่ ขาหมูคากินะครับ โอเค มาหากันนี้เลยครับอร่อยครับร้านนี้ ถ้าเข้ามาทางวัดวัดไซนะครับ จะเลยมาหน่อยนะครับเลยวัดไซมา วัดไซมาทาง เอกชัยสามสามนะครับ บ่ายๆก็หายน้ำครับ สิบเอ็ดโมงกว่าได้อยู่ เพิ่มน้ำตาล ให้ชีวิต คอมันแห้ง เต็มหมดเลยครับมีทั้งไวน์มีทั้งอะไร โอเคครับ ที่ ดีโอสยามไหม ชั้นสอง ดีโอสยามชั้นสองนะครับ ไวน์แดง โอเคครับ ต่อต้องต่อด้วย dark ครับ โอเค ที่ลีโอสยามชั้นสอง มีที่นั่งให้ด้วย ในซุปเปอร์มาร์เก็ต มีเป็นแผงนะครับ กินจนถึงบ่ายสองเนี่ย